ครับก็กลับเข้ามาในช่วงที่2นะครับของรายการจับกระแสเด่นประเด็นร้อนนะครับ
ครับ
คุณศิริไพศาลนะเรายังคุยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะฮะ
นะฮะ ครับผม แห่งชาติแก่งกระจาน นะฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครๆก็ชื่นชอบนะครับแต่ว่าเห็นคุณมาบอกว่าครั้งหนึ่งในอดีตที่นี่ก็ตกเป็นข่าวหน้าหนึ่งดังไปทั่วประเทศ
ครับ ค่ะ
นะ
เค
ฮะ
ยอ่านข่าวหรือเคยได้ยินข่าวอยู่แล้วฮะทุกคนผมจำได้เลยในกรณีที่ฮอของทหารเนี่ยตกเข้าไปนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าชัยวัฒน์เนี่ยแหละ
ครับ ฮะ ครับ
นะครับหัวหน้าชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเนี่ยแหละท่านเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานในตอนนั้นเนี่ย
อืม
นะครับท่านก็
ยังไงฮะบุกป่าฝ่าดง
นำทีมเลยนำทีมเจ้าหน้าที่บุกป่าฝ่าดงเข้าไปยังถึงจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็ไปนำศพผู้เสียชีวิตเนี่ย
ฮะ ครับฮะ ครับ
ออกมาจากป่านะครับตอนนั้นต้องเรียกว่าเป็นฮีโร่เลย
โอ้โห ฮะครับ
นะครับพอหลังจากนั้นเสร็จจากฮีโร่ก็ มาเจอเขาเรียกอะไรครับ
เรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
เรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยนะครับท่านจะท้อไหมนะครับหลังจากที่ท่านขอย้ายตัวเอง1
นะฮะ ครับ นะครับ
เดือนนะครับตอนนี้กลับไปทำหน้าที่หัวหน้าอุทยานแล้วนะครับ
ในตอนนั้นที่เกิดเรื่องเสมือนว่าท่านถูกตกเป็นจำเลยเสียมิได้
ครับ
ในสภาพอย่างนั้นนะฮะวันนี้ท่านกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วจะมาคุยกับท่านพร้อมกันนะครับตอนนี้คุณชัยวัฒน์นะครับลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ฮะ
ครับสวัสดีครับคุณมนนท์คุณศิริประสานครับ
ครับท่านครับ
ครับผมท่านครับกลับมารับตำแหน่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครั้งนี้มีอะไรที่แปลกแตกต่างออกไปจากเมื่อก่อนไหมฮะ
ครับ
1 เดือนที่ผ่านมา
<laughs> ก็หลังจากไปเกือบ100 วันนะเกือบ100 วันก็
อ้าวเหรอครับ
กลับมาก็ สภาพปัญหาก็มันก็จะเข้า เหมือนเดิมนะหมายความว่าปัญหาภัยคุกคามก็ลุกลามกลับไปที่เดิมเหมือนเดิม
ครับ
หลังจากที่เราควบคุม
กลับไปอีกเหรอฮะท่าน
ก็เกิดพอๆกันเลยแหละเพราะว่าหลังจากที่เราไปปั๊บเนี่ยเราสามารถที่ควบคุมได้บางส่วนแล้วในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นเนี่ย ขยายวงกว้างมากขึ้น
ครับ
เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่แล้ว
ฮะ
อืม
ครับ
ครับ ทีนี้อย่างนี้ฮะท่านครับที่ผ่านมาเนี่ยเอาเราถามกันตรงๆเลยนะฮะท่านว่า
ถ้าอย่างนั้น ครับ
ครับ
ชาวกะหล่างหรือว่าชาวกะเหรี่ยงเนี่ยปัญหาในการอยู่กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยมีปัญหากันมากน้อยแค่ไหนครับ
คือคนในพื้นที่จริงๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับเจ้าที่อุทยาน
ฮะ
มากไปถึงว่าสมมติว่าคน 100% เนี่ยคน100 คนเนี่ยจะมีปัญหากับเจ้าที่อุทยานเนี่ยประมาณสักไม่ถึง 10%
ครับ
อืม
ไม่ถึง 10% นี่ก็ถือว่ามากไหมมันก็เยอะนะแต่ถามว่าจำนวน
ฮะ
10% เนี่ยก็เกิดจากการที่เขาก็ทำความผิด ในด้านกฎหมายป่าไม้และสัตว์ป่าเรามีการจับกุมมีการดำเนินคดีอะไรประมาณนี้
ฮะ
ครับ
ก็คนกลุ่มนี้ก็คงไม่พอใจเจ้าที่อุทยานอยู่แล้ว
อืม
อืมนะฮะ
นะครับในภาพรวมนะครับแต่ว่าความเป็นอยู่อยู่ด้วยกันเนี่ย ในภาพรวมเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันมีคนภายนอกที่เข้าไป ปลุกกระแสไปให้ความหวังว่าจะได้อย่างนู้นจะได้อย่างนี้นี่แหละมันก็ทำให้คนกลุ่มนี้เขาอยากได้ตามความหวังที่คนเป็นองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยเข้าไปบอกว่าอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวได้อย่างนั้น
ครับ
ให้ความหวังกับเขาไว้เยอะ
ครับ
ท้ายเนี่ยพอเขาไม่ได้เนี่ยขึ้นมาอย่างเช่นได้บัตรประจำตัวประชาชนได้สิทธิครอบครองที่ดินทำกินได้อย่างนู้นได้อย่างนี้ ทีนี้พอเขาเข้ามาอยู่กันแล้วเนี่ยพอเขาไม่ได้ปั๊บเนี่ยปัญหามันก็เกิดในภายในป่าแก่งกระจานอย่างต่อเนื่องอย่างที่เราเห็นจากภาพข่าวครับ
อืม ครับ
ครับผมท่านฮะอย่างนี้ฮะไอ้ปัญหาตรงที่มีนายทุนเนี่ยนะครับหลังจากที่มันมีพวกร้านอาหารป่าเกิดขึ้นมามากมายเนี่ยเห็นว่ามีนายทุนเนี่ยไปให้ล่าสัตว์ด้วยอะฮะ
ฮะ
โอ้มันมีทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนายทุนเองกลุ่มในพื้นที่เจ้าของพื้นที่เองเรื่องเกี่ยวกับประชากรแฝงแล้วก็ประชากรนี้มาจากไหนทำยังไงถึงจะได้เงินเพื่อที่จะไปทำบัตรแล้วก็กลุ่มนายทุนกลุ่มหนึ่ง
ครับ ฮะ อืม
ก็สอดแสวงหาของที่มันหายากอย่างเช่นงาช้าง เขากระทิง
อ่าครับ
อืม
สัตว์ซากสัตว์ต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็กลุ่มนายทุนเพื่อจ้างวานคนในพื้นที่เนี่ยเข้าไปล่าเพราะฉะนั้นเขาต้องการเงินเพื่อที่จะไปทำบัตร
ครับ
อืม
อ๋อ
นี่คือปัญหาภาพใหญ่ภาพรวมของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ฮะ ครับ ครับ
ครับ
การกลับมาครั้งนี้นี่ปัญหาที่ท่านบอกเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่มาที่หนึ่งที่ต้องเร่งเข้าไปแก้ไขเลยหรือเปล่าครับ
ถ้าไม่รีบแก้ปัญหาผมว่ามันจะลุกลามเกี่ยวกับความมั่นคงด้วยว่า
ครับ
คือเราพูดกันตรงๆว่าตอนนี้ทุกวันนี้คนไทยเองเนี่ยก็ คนที่เป็นคนไทยแท้ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้รับสิทธิ์ที่ดีเท่าที่ควร
อืม ฮะ
อืมครับ
แต่เราแบกภาระกับประชากรแฝงกับประชากรที่ไม่ใช่คนไทยเนี่ยเยอะมาก
ครับ
อ่า
ครับ
แล้วทุกวันนี้ถามว่าประชากรพวกนี้เกิดปัญหาไหมเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับในจำนวนภาพข่าวที่บอกว่าเป็น
อืม
คนต่างประเทศมา
ครับ
สร้างปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดไม่ว่าเป็นปัญหาเรื่องของ
อืม
ภัยคุกคามด้านอื่นๆด้านเพศด้านอะไรพวกนี้มันก็มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าประชากรที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยอนาคตประเทศไทยก็ลำบาก
ครับ อืม ครับ
อืม
นะครับ
ฮะ
ครับท่านครับเกี่ยวกับเรื่องของล่าสัตว์เนี่ยเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ชาวบ้านหรือว่าชาวกะหลากนะเป็นนักท่องเที่ยวที่มีความนิยมชื่นชอบในด้านนี้เนี่ยเข้าไปล่าสัตว์เพื่อความสนุกสนานเนี่ยเรามีวิธีการป้องกันยังไงครับ
คือเราแบ่งผู้ล่าเนี่ยเป็นสองกลุ่มกลุ่มในท้องถิ่นถิ่นเดิมเนี่ยมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่เราอ้างไปเมื่อกี้นี้กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่แบบรักสนุกแล้วก็เป็นคนมีอันจะกินอ่ะมีอาวุธ
ฮะ
ฮะ
อย่างดีก็เข้าไปล่าสัตว์โดยใช้พรานในพื้นที่ชุมชนด้านนอก
อืม ครับ
ด้านทิศตะวันออกคือติดชุมชนเป็นคนไทยเนี่ยเป็นพรานนำเข้าไป
ครับ
ฮะ
คนกลุ่มนี้ก็เยอะมากแต่ตอนนี้ทุกวันนี้เราได้กลุ่ม ของไม่ว่าเป็นชลบชลช
อืม
ครับ
หรือว่าชุมชนอาสาต่างๆเนี่ยเป็นการข่าวให้เรา
ครับ ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็ปกป้องได้ ผมว่าได้เกือบ 70-80%
ครับ
นะครับก็ถือว่าดีขึ้น
ฮะ ครับ
หลังจากที่เรามีการจับกุมจากภาพข่าวที่ท่านเห็นว่ามีกลุ่ม ข้าราชการเนี่ยเข้าไปล่าสัตว์ข้างใน นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาตรการออกมาในทางบวกนะครับ
ครับ ครับนะฮะ
ครับอันนี้ร้อนๆเลยฮะท่านเกี่ยวกับเรื่อง อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ฮะว่าเป็นเขตอุทยานทีนี้มันจะมีพวกรีสอร์ทหรือว่าบ้านพักตากอากาศที่ลุกล้ำที่ตรงนี้ครับ
อืม
มีไหมฮะ
ฮัลโหลครับ
ครับฮัลโหลท่านยังอยู่ในสายนะครับ
จะอยู่ครับ
ครับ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 เชิญครับ
ครับ เกี่ยวกับเรื่องรีสอร์ทหรือว่าบ้านพักที่ลุกล้ำในที่สถานแบบ
อุทยาน
อุทยานอย่างเงี้ยฮะมีไหมฮะ
อ่าครับตอนนี้ยังมีอยู่ไหมฮะท่านครับ
ก็มีเมื่อเร็วๆนี้เราก็รื้อไปชุดหนึ่งเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักตากอากาศแล้วก็
ครับ
นำเอกสารสิทธิ์มา ขอยื่นออกเอกสารสิทธิ์เป็นนส.3โดยที่มีสคลอยมาเช่นเดียวกันนะครับเราก็ปฏิบัติเราก็มีการพิสูจน์สิทธิ์กันในศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ชั้นฎีกาเนี่ยเราก็ถือว่าเราชนะความขึ้นมาอันนี้เราก็มีการรื้อถอนมีการ
ครับ
ใช้มาตรา 22 เข้าไปการควบคุมในการที่จะให้ไม่ว่าจะเป็นนายทุนไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่2 3ที่มาซื้อเปลี่ยนมือเนี่ยเราทางเราเนี่ยไม่ยอมอยู่แล้วในเรื่องแบบนี้เนี่ยก็ถือว่า
ครับ
ไม่ให้ความเป็นธรรมกับธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่าถ้าคุณมีเงินมาคุณก็ต้องได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการบุกรุกอย่างนี้เรารื้อถอนทุกรายอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
อืมนะฮะ
ฮะท่านครับทีนี้เห็นบอกว่ามีหลายชุดในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดชลบชลปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านได้ข่าวแว่วๆมาฮะนะครับทีมข่าวเราได้ข่าวแว่วๆมาว่าเห็นบิลลี่ปรากฏตัวจริงหรือเปล่าครับ
ผมก็ได้ข่าวมานะครับว่าทางสายข่าวแล้วก็ทาง สายทางหน่วยงานการปกครองเนี่ย
ครับ
เขาก็แจ้งมาว่าเขาก็ได้ข่าวมาอย่างนั้นผมก็มีความรู้สึกที่ดีนะ
อืม
แต่
ฮะ
ครับ
ผมก็อยากให้เขาออกมาสักที
อืม
สังคมจะได้มีความชัดเจนสักทีว่าเราเนี่ย โดนรังแกไม่ว่าจะเป็นมุมไหนมุมไหนเนี่ยเราก็
ใช่
ฮะ
ย่ำแย่อยู่แล้ว
ครับ
ฮะ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่เนี่ย ผมว่าเขา
คือคน
ก็อยู่ในความหวาดระแวงเพราะว่า
อืม
ไหนจะครอบครัวไหนจะสังคมก็จะมองเขาในด้านลบแต่ว่าหนึ่งชั้นต้นเนี่ยศาลยกคำร้องเราแล้วเนี่ยเราก็ถือว่าศาลก็ให้ความเป็นธรรมกับเรา
ฮะ
แต่ตอนนี้ก็เป็นแสเนี่ยเราอยากให้เขาเนี่ยปรากฏตัวอยู่แล้วแล้ว
ฮะ
อืม
ครับ
ก็มีกระแสข่าวหลายๆครั้งเหมือนกันว่าเขาได้ออกมาเอาของ
ครับ
อืม
อยู่แถวสวนผึ้งนะฮะ
ฮะ
ฮะ
ก็อยากให้ติดตามกันหน่อยแล้วกันครับ
ครับ
ฮะก็
อย่างนี้แล้วกระแสที่บอกมาเนี่ยก็คือบางทีก็เจอในเขตอุทยานบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะถ้ามีการระดมกำลังหรือว่าใช้กำลังเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะตามหาการสูญหายตัวของบิลลี่บ้างไหมครับ
นะเชิญนะ
คือทุกวันนี้เราก็ไม่ได้หยุดนะครับเราก็หาข่าวเสร็จปั๊บเราก็ไปตามจุดที่มีการแจ้งมา
ครับ ครับ
ว่าพบบริเวณนี้พบจุดนี้
ครับ
อาจจะพบแถวบริเวณหลังสวนผึ้งไปทาง หนองตะดั้งขึ้นไป
อืม
อืม
หนองตะดั้งไป เขาโป่งกระทิง
ครับ
ครับ
ทะลุไปบ้านคาอะไรเงี้ยเราก็ไปหมดนะไม่ว่าจะอยู่จุดไหน
ฮะ ครับ ครับ
ลงกำลังกับทหาร
ครับแต่ว่ายัง
หน่วยกวางของทัพพญาเสือเนี่ยไปร่วมด้วยกันครับ
ครับแต่ว่ายังไม่มีร่องรอยที่จะชี้ชัดได้ว่าบิลลี่ยังอยู่ในพื้นที่จริงอย่างนั้นไหมครับ
ยังไม่เห็นนะฮะยังไม่เห็นคือไม่เห็นชัดเจนนะฮะว่า
ยังไม่เห็นนะฮะ ครับ
เห็นตัวเขานะครับแต่ว่าพบร่องรอยเป็น ที่หลับที่นอนเป็นกองไฟอะไรเงี้ยเราเจอ
อืม
ท่านคิดว่าการกลับมาของบิลลี่ถ้าเกิดว่าเป็นจริงครั้งนี้เนี่ยมันจะพิสูจน์อะไรบางอย่างได้บ้างไหมครับ
โอ้ถ้าเขาออกมาปั๊บเนี่ยก็ถือว่า ทุกอย่างไม่ต้องมาตั้งคำถามผมแล้ว ผมอยากตั้งคำถาม
ครับ
ฮะ
กลับไปว่า คนกลุ่มที่กำลังจะทำลาย
อืม
ผมหรือว่าทำลายเจ้าหน้าที่ผมเนี่ยเ
ครับ
ครับ
ขาต้องการอะไรในป่าแก่งกระจาน
ครับ
อ่าครับ
คือผมอยากให้สะท้อนสังคมให้เห็นว่าในป่าแก่งกระจานเนี่ยมันมีอะไรสำคัญมากถึงขนาดนั้นต้องเอาผมออกไป
อืม
หรือว่าเจ้าหน้าที่ผมทำลายความมั่นคงความมั่นใจของเจ้าหน้าที่ผมเพราะว่า
อ่า
เขาเห็นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นกระบวนการล่าช้างไม่ว่าจะเป็นกระทิงไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงผา
ครับ
ครับ
สัตว์ต่างๆที่ถูกล่าออกไปเนี่ยเยอะ
ครับ
อืม
มากครับ
อืมครับ ท่านนะถ้าเกิดว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสงสัยว่าอาจจะมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างนี้แล้วในส่วนของทางอุทยานเองเนี่ยเรามีการวางแนวทางในการที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยมาอยู่ร่วมกับอุทยานให้ความร่วมมือเนี่ยถ้ามีแนวทางวางมาตรการตรงนี้ยังไงบ้างที่จะทำให้จับมือเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ
อ่า
คือจริงๆเนี่ย ปี56 57เนี่ยต้นปี57ผมว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนรวบรวมแล้วก็เข้าใจกันหมดแล้วนะ
ครับ
อืมครับ
ฮะ
ก็มีกลุ่มองค์กรอิสระที่เข้ามาแล้วก็มาบอกให้ความหวังเขาแค่นั้นเองว่าเดี๋ยวเขาจะได้อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะได้อย่างนี้อย่าไปทำตามอย่างนั้นอย่าไปทำตามอย่างนี้
อืม ครับ
สุดท้ายเนี่ยก็ทำให้สังคมเนี่ยมันแปลกแยกแล้วก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากอุทยานไป
อืม ฮะ
อ่า
ตรงนี้แหละผมก็อยากเรียนว่า คนที่ไม่เคยเข้าไปในป่าแก่งกระจานเลยไม่รู้จักแก่งกระจานเลยไม่รู้จักกลุ่มชาติพันธุ์เขาจริงๆเนี่ยไม่รู้จักชาวกะลางจริงๆเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปทำลายวิถีชีวิตเขาเนี่ยวันนี้ ผมเชื่อว่าผมว่าสังคมเนี่ยคอยสังเกตตามผมแล้วกันว่า กลุ่มชาติพันธุ์หรือว่าชาวกะลางผมหรือมังกรเนี่ยเป็นเหยื่อขององค์กรหนึ่งที่กำลังจะทำให้พวกเขาเนี่ยตก อยู่ในภาวะลำบากคือหนึ่งเนี่ยหน่วยงานของรัฐก็ทำอะไรก็ลำบาก
อืม ครับ
จะอนุญาตอะไรจะให้อะไรเขาเนี่ยก็ ลำบากมากขึ้นหมายความว่าอะไรบางอย่างที่ทางรัฐช่วยเหลือได้เนี่ยก็ไม่กล้าเพราะมันมีระเบียบมันมีกฎหมายมันมีอะไรรองรับอยู่แต่เมื่อก่อนที่ผมอยู่เนี่ยผมให้หมดเลยนะ
ฮะ อืม ครับ ครับ
อืม
ตอนที่ผมอยู่เนี่ยตอนที่ผมอยู่ที่ผ่านมาเนี่ย5 ปี 6 ปีเนี่ย ผมเอางบลงทุนไปทั้งหมดเนี่ย50 ล้านนะ
อืมครับ
ฮะ
50 ล้านเข้าไปที่ปุ่งที่บางกอยเนี่ยแล้วได้รับอนุญาตสร้างสะพานสร้างโรงเรียนสร้างศูนย์เด็กเล็กสร้างอนามัยระบบท่อน้ำระบบอะไรโครงการปิดทองหลังพระก็เข้าไปฟื้นฟูเนี่ย
ครับ ครับ
เราช่วยเหลือมาก มากมายเลยแหละ
อืมครับ
ฮะ
แต่พอมีกลุ่มองค์กรที่เข้าไปแทรกแซงเนี่ย ผมว่าเขา เขาไม่ให้ความร่วมมือกับพวกเราเลยและก็ทำให้ความแตกแยกในกลุ่มหน่วยงานของรัฐกับชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเพิ่มทวีความรุนแรงจนมีความเข้าใจกันผิดว่ามันเกิดอย่างนี้เกิดอย่างนี้มันรัฐไปทำกับเขาอย่างนี้จริงๆแล้ว
ครับ อืม ครับ
ผมบอกเลยว่า
ฮะ
ผมอยากให้พิสูจน์ให้เห็นนะว่าทุกคนเนี่ยให้เขาอยู่ที่ปงทุกองค์กรว่าชาวบ้านยังอยู่ยังมีความสุขแต่ก็มีคนไปยุแยงหรือว่าไปให้ข้อมูลที่ผิดๆแล้วก็ไปให้ความหวังกับชาวบ้านเขาไว้เยอะมาก
ครับ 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 อืม ครับ
ครับ
ส่วนชาวบ้านเนี่ยเขาก็หวังจากคนกลุ่มนั้นแต่ทุกวันนี้เขาผิดหวัง
ครับ ฮะ
ตอนนี้เขาจะกลับมาหาหน่วยงานของรัฐเราอีกเราก็พยายามบอกว่าเราก็ช่วยแล้วนะแต่ก็ทุกวันนี้ก็จะมีพวกเรานี่ยังช่วยสนับสนุนกันอยู่นะครับ
ครับ ครับเอาละครับ
ครับ ครับท่านครับต้องขออนุญาตนะครับพอดีเวลาเราน้อยแล้วก็พอดีจะเคารพธงชาติแล้วฮะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับต้องขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
ครับ ก็ให้ความกระจ่าง
ใช่ครับ
นะครับเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าถ้าเผื่อว่าเจอตัวบิลลี่นะครับทุกอย่างก็จะคลี่คลาย
น่าจะนับถอยหลังการปรากฏตัวได้แต่ไม่รู้ว่ายังเมื่อไหร่นะฮะ
ครับ ครับผม
นะฮะเอาละครับหมดเวลาลงแล้วกับจับกระแสเด่นประเด็นร้อนวันนี้นะครับคุณพนนท์และผมศิริไพศาลขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านในการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ